จาก EP ที่แล้วนะคะ ช่วงเย็นเราลงเล่นน้ำกัน ทริปนี้อากงยอมลงเล่นน้ำกับอลินด้วย พอขึ้นจากน้ำแล้ว เราก็ถือโอกาสมาเป่าเค้กวันเกิดย้อนหลังให้อลิน
เรามาฉลองวันเกิดอลินย้อนหลังนะคะ โรงแรมเตรียมเค้กไว้ให้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
祝你生日快乐！
祝你生日快乐祝你生日快乐祝你生日快乐โอเคอลินอธิษฐานเลยลูก อยากได้อะไรคะ
อยากได้อะไรก็ขอลูก เอานะลูกจ๋า
ขอเยอะขอเยอะจัง
ระวังผมนะอ้าวอ๋อเขารู้ว่าต้องตัดอ๋อมาม่าช่วยมาม่าช่วย
โอเค สุขสันต์วันเกิดนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะลูกจ๋าอาจารย์ว่าอะไรคะ
อธิษฐานว่าอะไรคะ
อยากรู้อยากรู้กระซิบได้ไหมกระซิบได้ไหมไม่ได้เป็น secret ค่ะ
บอกได้ อาจารย์ว่าอะไรคะ
จากนั้นเราก็ไปที่คลับเพื่อทาน Evening Cocktail กันค่ะ
ปักกี้นะคะจากห้องพักจะไปทาน Evening Cocktail กัน ที่นี่กลางคืนก็มืดตึ๊ดตื้อเลย ใช่ไหมคะคุณ
ใครทาปากแดงอยู่คะ ไม่ต้องนั่งรถก็ไป
ว่ามันไกลมากเราเดินไม่ไหว
เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนแก่เลย
โอ้
Evening Cocktail ของที่นี่ก็จะเสิร์ฟที่คลับ Intercon นะคะ เริ่มเวลา 2 ทุ่มค่ะ
อลินมาม่าเลือกขนมปังกลมให้หนูนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของไลน์บุฟเฟ่นะคะ
ไปแล้วไปแล้วถือไปส่งกง ก็เป็นพวกชีส นี่ก็เป็นพวกของดอง ของหมัก ชีส นะคะ นี่ก็มีแฮม โบโลน่านะคะ แล้วก็ซาลามี่
นอกจากในไลน์บุฟเฟ่แล้วนะคะ เราก็สามารถสั่ง hot canapé จากในเมนูเพิ่มได้ไม่อั้นค่ะ
มาเป็นขี้เมาเลย
คราวที่แล้วจำได้ไหมว่าใครเมา อ๋อจิ๋วไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไป
ม่าเมาเว้ย ต้องแบบเดินแบบประคองกลับห้องอ่ะ ม่าจำได้ไหม
จำไม่ได้
อลินว่าวันนี้ใครจะเมาคะ
อันตี้
แอนตี้เหรอ ตัวนี้ก็จะกินง่ายนะ
ไอ้เจี๊ยบขาวแล้วนะลูกผม
อีเจี๊ยบก็เริ่มด้วยพัทยาอะไรนะเมื่อกี้พัทยา Sunset นะคะ เป็น signature ของอินเตอร์คอนพัทยา
ตาที่บอกมันจะเปรี้ยวๆหวานๆจริงอร่อยนะเอ๊
ของคุณจิ๋วเป็นอะไรคะ Virgin Mojito ของอลินเป็นอะไรคะ
ของ จุ๋ยค่ะ
Juice นะคะ ของกงกับม่าเป็นอะไรคะ
ไวน์แดง
ไวน์แดงนะคะ
ไว้แดงมันจะเมาไหม
เมานะคะ ถ้ากินเยอะๆก็เมา นี่ก็เป็น คานาเป้ร้อนของที่นี่นะคะ เป็นไงคะมามีอันไหนอร่อยไหมคะ
เออ
<laughs>
อาม่าลองข้าวผัดไก่หน่อยไหม
ชีสอร่อย
ชีสอร่อยเหรอคะ หนูชอบชีสเหรอคะ
ชีสอันนี้
ขอซอส
อันนี้หนูคิดว่าอันสองอันนี้แหละ
อาม่าลองชิมก่อนนะชอบเดี๋ยวสั่งเพิ่ม
แล้วของลินมีอะไรคะ ข้าวผัดอะไรนะลูก
ไก่
ข้าวผัดไก่เหรอคะ แก้วที่2ของอีเจี๊ยบนะคะ ไม้ไทยนะคะ คืนนี้คิดว่าจะกินประมาณ5แก้วน่าจะพอค่ะ
ดีเอ็น
จ๋ากินน้ำส้มโชว์ป๊าป๊าเหรอลูก
สั่งเลยเออนั่นไม่ได้มาเดี๋ยวมันจะเมานะจะบอกให้มันสั่งได้
ไวน์แก้วที่ 2ของกงนะคะ <laughs>
เลย มาอิ่มแล้วไงเดี๋ยวมันเมา
แล้วก็ แก้วที่ 3ของอีก็คือ
ไม่เมาเราก็กินไปตั้งเยอะแล้วตั้งไง
ไดคิรีนะคะ ไม้ไทย <laughs> ของม่าหมดไป2แก้วแล้วค่ะ <laughs> กงหม่อมเหล้ามาวะ <laughs> ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ 1 2 3 4 แก้ว 2ชั่วโมงจะเท่ากับกี่แก้วเดี๋ยวมาดูกันอลินว่า2ชั่วโมงอีจะกินกี่แก้วคะ
100
100แก้วอลินต้องแบกอีกกลับห้องแล้วล่ะ100แก้วอะ ระหว่างที่พวกเรากำลังจะมึนๆกึ่มๆนะคะ เด็กน้อยก็ ง่วงแล้ว
ยังดื่มกันไม่เต็มที่นะคะ แต่สงสารเด็กน้อยง่วงนอน ก็เลยกลับห้องนอนกันค่ะ งานนี้ก็เลยไม่ต้องแบกอาม่ากลับห้องเหมือนคราวที่แล้ว
นี่เราก็ ทาน Evening Cocktail เสร็จแล้วนะคะกำลังรอบักกี้มารับกลับห้อง เป็นยังไงคะทุกคน
เพราะว่าตอนนั้น รถนั่งไม่พอค่ะเขาบอกว่ารถจะนั่งพอหรือเปล่า
อ๋อเราก็เลยต้องรออีกคันหนึ่งใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่าเขาจะวนมาแล้วอีกครั้งเราก็เลยมาถ่ายรูปกันก่อนเลย
โอเคค่ะแล้วหนู enjoy ไหมคะวันนี้ ชอบโรงแรมนี้ไหมคะ
Enjoy
ชื่อโรงแรมอะไรคะ
Intercon พัทยาค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เราจะไปพักที่ไหนกันคะ
แล้วพรุ่งนี้เราจะไปพักคอร์โฮเทลนะ
โอเค
หนึ่งคืน ทั้งสองโรงแรม
ที่ละคืนใช่ไหมคะเพราะกลัวลินเบื่อใช่ไหมคะต้องเปลี่ยนโรงแรมเหรอคะ
โรงแรมเป็น2 คืน
เป็น2คืนโอเคค่ะ
ส่งเด็กน้อยเข้านอน อากงอาม่าก็มานั่งย่อยที่ศาลาด้านนอก
เนี่ยนั่ง
นั่งย่อยกันที่ศาลาเพราะห้องแอร์เย็นมากค่ะ
เอาอะไรมากินเนี่ยมานั่งตรงนี้ดีกว่า นั่งตรงนี้ได้บรรยากาศ
เบียร์ต่อไหมล่ะ ต่อด้วยเบียร์ไหมคะ เอาเบียร์มากินต่อไหมแถวนี้
เอากะหรี่ปั๊บมาไว้ไว้คืนนี้ ไปเผื่อดึกๆมันหิวอีก นะ
ห้องอีเจี๊ยบกับอลินนะคะอลินนอนแล้วนะคะ
ว่า วิวสวยไง
อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหาร Element นะคะ จะเป็นที่ทานอาหารตอนเช้าที่เป็นบุฟเฟ่ต์ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูก่อนพรุ่งนี้ว่าเราจะทานที่นี่หรือเราจะไปทานที่คลับนะ อ๋อ นี่หนูเพิ่งตื่นนอนเหรอคะ ตื่นนอนก็ยิ้มได้อย่างนี้เลยเหรอคะ เก่งจังเลย เราออกไปดูบรรยากาศข้างนอกศาลากันไหมคะ ไปค่ะ ไป
ต้องถอดรองเท้าไหมคะ
ไม่ต้องถอดค่ะ
ถ้าทายว่าหนูเอามาจากไหนอะคะ
อันไหนคะ อันไหนลูก
รองเท้าหนู
โอ้รองเท้า อ๋อ slipper เหรอคะ เอามาจากที่ไหนคะ
ใช่ จริงๆแล้วทุกคน อาจจะไม่มีนะคะใครที่เป็นเด็ก
อ๋อเหรอคะ อ๋อ แล้วหนูเอามาจากไหนคะ
นะคะเพราะว่าหนูพกมาเองจากญี่ปุ่นเพราะหนูไปญี่ปุ่นหนูก็ขอเขามา
อ๋อ หนูเอามาจากญี่ปุ่น อ๋อ โอเคค่ะ
จาก
เรามาดูบรรยากาศที่ห้องกันไหน อาลียังไม่ได้ออกมาเลยใช่ไหม ตั้งแต่มา
เคยออกไปแค่ห้องอากงอา
อ๋อ หนูไปออกที่ห้องอากง แต่ห้องตัวเองยังไม่ได้เคยออกมาใช่ไหมคะ
ห้องอากงเหรออาม่าอยู่ไหนอะคะ
ห้องอากงอาม่าอยู่นี่ อันนี้นี่อาลีเดินมาทางนี้อยู่นี่ลูก
หนูขอเขาเลยค่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ห้องกงม่าอยู่นี่ แต่ยังไม่ตื่นค่ะ เมื่อกี้อีเช็คละ อากงยังไม่ตื่น
อากงอาม่าขี้เศร้า
ขี้เศร้าเลยเหรอ อันไหนมาดูวิวซิห้องเราวิวเป็นยังไงคะ อ๋อ
ว่า
อันนี้เห็นทะเลไหมคะ ทะเลอยู่นี่ ในทะเลตรงนี้
แต่หนูอยากได้แบบที่เขาเป็นสองชั้นอะ
เป็นสองชั้น
ที่มันมีให้นั่งสองชั้นเลย
ข้างบนกับข้างล่างเหรอลูก
ใช่
แล้วเดี๋ยวหนูจะไปทำอะไรคะ <laughs> หนูจะไปเล่นทราย แต่อีดูแล้วแดดน่าจะ
ไม่ใช่หนูว่าจะไป
หนูอยากไปไหนคะ
คิดขับ
หนูอยากไปคิสคลับ โอเค
หนูอยากไประบายสี
งั้นเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันไหมคะ
แต่ยังไม่ได้แต่งฟันอะไรเลย
งั้นเราไปเตรียมตัวกันไป เข้าไปเลย
วันนี้นะคะทุกคน แล้วก็ไปเราก็มาพักคืนเดียวนะคะแล้ววันนี้เราจะไปอีกโรงแรมต่อ
อ๋อ โอเค ได้เลยค่ะ ไปงั้นเราไปเตรียมตัวกันไหมคะ จะได้ไปเที่ยวกันต่อนะ
ได้
โอเค เรียนเช้านี้เราจะไปไหนกันคะ ไปไหนกันคะ นั่งรถเล่นใช่ไหมคะ ลินชอบนั่งรถกอล์ฟ
ย่า ไม่ใช่บักกี้
อ๋อ buggy โอเค
มันไม่ได้อยู่ในสนามกอล์ฟไม่ใช่หรอ
โอเค
เช้านี้เราก็จะพาลินไปเล่นทรายค่ะ แต่เจอวิวสวยๆแบบนี้ก็เลยต้องแวะถ่ายรูปกันสักหน่อย
นี่คือเกาะล้านนะคะอาม่าบังเกาะล้านอยู่ โอ้วันนี้ทะเลสวยเนอะลินเนอะ
หนึ่งสองสาม
เย้
รูปนะหนึ่งสองสาม อาลีไม่ไปหากองมาไหมไป หมวกใส่เอาจะถอดหมวกไหมคะ ใส่ดีๆใส่ลึกๆเออ หนึ่งสองสาม
โอ้ทะเลสวยมากจุดนี้สวยมากเลยค่ะ
สวยสวยสวย โอเคสวยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูริมทะเลกันค่ะ จะเป็นยังไงติดตามชมตอนหน้านะคะ
Thank you for watching. Be sure to like, comment, and subscribe for more video like this.